ในชีวิตคนเราถึงแม้ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้ ซึ่งในสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ มีอายุขัยที่สั้นกว่าคน หรืออาจจากไปเพราะโรคต่างๆ หลายๆคนอาจจะเคยมีสัตว์เลี้ยง ที่ดูแลกันจนถึงวันสุดท้ายที่เขาจากไป หลายคนอาจจะเสียใจเศร้าใจ หรือตั้งปณิธานว่า จะไม่เลี้ยงอีก แต่หลายคนก็นำเอาประสบการณ์เหล่านั้น มาเป็นบทเรียน หรือยิ่งกว่านั้น ได้เรียนรู้ธรรมะแบบไม่รู้ตัว ท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ได้สนทนากับสัตวแพทย์ และให้คำแนะนำ ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง และการเผชิญหน้ากับความสูญเสีย ไว้อย่างน่าสนใจว่า เมื่อเจ้าของสัตว์เลี้ยง ที่มีความรักความผูกพัน ในการดูแลสัตว์เลี้ยงแล้ว ก็มีการสูญเสีย เป็นหนึ่งในเรื่องที่จะต้องรู้จักวางใจ จัดการกับความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในผู้ที่รักสัตว์ ชอบที่จะช่วยเหลือสัตว์จร หรืออนาถาจำนวนมากมาดูแล ถึงแม้ว่าเป็นภาระ การจะนำสัตว์มาดูแลมาเลี้ยงดูนั้น ก็ควรจะดูกำลังของตัวเองด้วย เพราะว่าถ้าหากรับเข้ามาเลี้ยงเกินกำลังของเรา ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินอย่างเดียว แต่รวมไปถึงการให้เวลากับเขา ถ้าเรามีเงินจำกัด แล้วก็เวลาเราก็มีน้อย แถมกำลังวังชาก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าอายุมากแล้ว การรับเอามาดูแล มันไม่ใช่แค่สร้างภาระกับเราอย่างเดียว แต่ว่ามันยังทำให้สัตว์ได้รับความทุกข์ หรือว่าถูกปล่อยปละละเลยได้ ต้องรู้จักทำใจ เพราะว่าสัตว์บางตัว เราอาจไม่มีกำลังพอที่จะช่วยเหลือเขา อาจจะมีเงินแต่ว่าไม่มีเวลา การที่เรารับเอามาเลี้ยงแล้ว เราไม่มีเวลาให้เขา มันก็สร้างความทุกข์ให้กับเขาและเราด้วย และที่สำคัญก็คือ ต้องนึกถึงความรู้สึกของเพื่อนร่วมบ้าน หรือคนที่ร่วมบ้านเดียวกันกับเรา อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นคนรัก ถ้าหากว่าไม่โอเคกับการเลี้ยงสัตว์ มันก็จะเกิดปัญหาความสัมพันธ์ ระหว่างคนในบ้าน เป็นการไปสร้างปัญหาให้กับเขาด้วย ดังนั้น คนในบ้านต้องยินยอมพร้อมใจกันด้วย จะทำให้การเลี้ยงสัตว์ลงเอยด้วยความรู้สึกที่ดี ทั้งกับตัวเราเองและกับคนในบ้าน ทำให้เราสามารถจะให้ความรัก ความใส่ใจกับสัตว์เหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว เพราะบางทีบางท่าน ก็อาจจะยังไม่ทันได้คิดให้รอบคอบ แต่ว่าใจเมตตาแล้ว ก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนที่ร่วมทุกข์ เวลาเห็นเขาไม่สบาย เห็นเขากำลังลำบากโดนทอดทิ้ง ในส่วนของการเงินก็เป็นเรื่องสำคัญในยุคนี้ เพราะว่าทางแวดวงของการรักษา ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาด้วยว่า สุขภาพมีปัญหาระดับไหน ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษา ค่าอาหาร ดังนั้น ผู้ที่ดูแลก็ต้องดูแลเรื่องสวัสดิภาพ ให้เขามีความสุข ทั้งกายและใจด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้ปัญญาด้วย เพราะความเมตตาเกิดผลดีได้ ก็ต้องใช้ปัญญาเสมอ เพราะไม่เช่นนั้นจะเป็นการสร้างปัญหาให้กับตัวเอง กับผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง แล้วก็กับสัตว์ที่เรารักที่เราดูแลด้วย ในกรณีที่ผู้ดูแลสัตว์เลี้ยง เมื่อต้องพบกับความสูญเสียสัตว์ที่เป็นที่รักและผูกพันไป การวางใจจะวางใจอย่างไร ท่านพระอาจารย์ไพศาลได้แนะนำอย่างนี้ว่า ต้องเริ่มทำใจตั้งแต่รับเข้ามาดูแลเลย หรือว่าระหว่างที่เราดูแล ว่าตอนพลัดพรากมันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น พุทธศาสนาท่านก็บอกว่า เจอกับจาก พบกับพรากเป็นของคู่กัน ในยามที่เขาอยู่กับเรา เราก็มีความสุขที่เขาน่ารักน่าเอ็นดู เป็นเพื่อนเรา แต่เราก็ต้องตระหนักว่า ความสุขมันมาพร้อมกับความทุกข์เสมอ เรามีความสุขเพราะสิ่งใด เราก็จะเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น ขณะที่เขาอยู่กับเรา ยังน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ เราก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยว่า สักวันก็ต้องแก่ต้องป่วย แล้วสุดท้ายก็พลัดพรากจากเราไป ถ้าเราเตรียมใจตั้งแต่แรก เวลาที่เขาจากไปจริงๆ หรือเจ็บป่วย อาจจะไม่ทุกข์มาก เพราะว่าเราได้ทำใจไว้แล้ว และขณะเดียวกัน หากว่าเราดูแลเขาดี ในขณะที่เขายังอยู่กับเรา ถึงเวลาที่เขาจากไป เราก็จะทำใจได้ง่าย เราอาจจะมีความรู้สึกผิด เสียใจ ว่าทำไมเราไม่ดูแลเขาดี เพราะบ่อยครั้ง ความสูญเสีย มันไม่ได้เกิดอย่างโดดๆ มันมาพร้อมกับความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดเกิดขึ้น เนื่องจากเราปล่อยปละละเลย หรือไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่ ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาอย่างเต็มที่แล้ว ควบคู่กับการทำใจ เมื่อถึงเวลาที่เขาจากไป เราก็จะเสียใจน้อย แล้วก็ให้คิดว่า เขาไปก็น่าจะไปดี ไปดีในพระพุทธศาสนา รวมไปถึงว่า ไปสู่สุคติ เขาจากไปเขาก็ไม่ได้ไปไหน ก็จะกลับมาสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น เราจึงควรที่จะมีมุทิตาจิต ยินดีว่าเขาได้ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้แล้ว ว่าเขาไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น ก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์ เขาได้มีโอกาสที่จะได้มารู้ธรรม รู้พุทธศาสนา หรือได้มาใช้ชีวิตที่มีคุณค่า สามารถจะพัฒนาศักยภาพให้ยิ่งกว่าตอนที่เขายังเป็นสุนัขเป็นแมวอยู่ เราก็จะมีเหตุผลที่จะเสียใจน้อย เพราะว่าเขาไปดี เพราะฉะนั้นก็อย่าไปนึกว่าเขาไปแล้วไปเลย เขาไปสู่สุคติ ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะอนุโมทนา หรือว่ามีมุทิตาจิตให้เขา ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงนั้น เป็นช่วงเวลาพิเศษ ถึงแม้เราจะห้ามการจากลาไม่ได้ แต่เราสามารถใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และดูแลให้สัตว์เลี้ยง อยู่เคียงข้างเราให้ได้นานๆ ด้วยการดูแลให้เขามีสุขภาพที่ดี ผ่านอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกาย รักษาความสะอาด พาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำ ดูแลหัวใจ ทั้งในด้านของการคอยให้ความรัก คอยให้เวลา และดูแลอย่างเหมาะสม ในกรณีที่สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยไม่สบาย การมาอยู่และจากไปของสัตว์เลี้ยงที่เรารัก ก็เป็นการสอนธรรมที่สำคัญให้กับตัวเรา เป็นการแสดงให้เห็นคุณค่าของความสุข ความทุกข์ และความตายไม่ได้มั่นคงถาวร หรือยาวนานอะไรเลย บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป รวดเร็วและอยู่ใกล้ เรากับกำลังหายใจรดต้นคอเรา อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ควรเตรียมตัวอยู่เสมอ เพราะไม่ช้าไม่นาน วันของเราก็จะมาถึงด้วยเช่นกัน ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาติตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรือง และเป็นสุขตลอดไป สาธุ